สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาไลฟ์สดในหัวข้อนะครับ อาการสัญญาณไม่ขึ้นในมือถือ ซึ่ง คลิปนี้นะครับก็ ก็คือจะไม่ค่อยมาไลฟ์สดกันสักเท่าไหร่นะครับมีวันนี้ วันนี้นะครับก็คือจะมาไลฟ์ในหัวข้ออาการสัญญาณไม่ขึ้นในมือถือนะครับ อาการสัญญาณไม่ขึ้นในมือถือนะครับมีเยอะแยะมากมายซึ่ง ก่อนที่เราจะทำการซ่อมสวัสดีครับก่อนที่เราจะทำการซ่อมอาการเกี่ยวเกี่ยวข้องกับสัญญาณนะครับเราควรจะต้อง ดูแบบมือถือซะก่อนนะครับว่าแต่ละแบบของมือถืออมันมีเสาอากาศอยู่ตรงไหนหรืออยังไงนะครับก็ในหัวข้อตรงนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองตอนด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวในตอนในตอนในตอนที่หนึ่งตรงนี้นะครับก็คืออจะบอกถึงหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์ในการตรวจเช็คว่าอาการสัญญาณไม่ขึ้นในมือถือเราจะต้องอรู้ได้ยังไงเราต้องเช็คอะไรก่อนตรงนี้จะมีความสำคัญมากนะครับบางท่านก็ไม่ทราบว่า เครื่องไม่อ่านซิมการ์ดแต่ปรากฏว่าสัญญาณไม่ เมื่อไม่อ่านซิมการ์ดสัญญาณก็จะไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นก็ ไปแกะเครื่องซ่อมเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องตรวจสอบดูให้ดีๆก่อนว่าเครื่องอ่านซิมหรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้เราจะต้องมีวิธีการเช็คก่อนที่จะลงมือซ่อมในอาการของสัญญาณมือถือซึ่งจะแตกต่างกับในหัวข้ออื่นๆนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ การเรียนออนไลน์นะครับในคลิปนี้ที่ผมนำมานำเสนอนะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการสอนนั่นเองนะครับ การสอนหรือการเรียนออนไลน์เนี่ยจะมีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่ง เป็นพื้นฐานที่สำคัญ เราควรจะต้องรู้พื้นฐานการทำงานที่ถูกต้องก่อนเราถึงจะซ่อมเครื่องได้นั่นเองนะครับ <coughs> รอบหน้านะครับวันที่สิบหกก็คือวันพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ก็ยังว่างอีกสองท่านนะใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม มาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับในการเรียน ผมจะสอนสดนะครับเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาเรียนสามทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันเลยนะครับอาการสัญญาณไม่ขึ้นนะครับ <coughs> สัญญาณไม่ขึ้นในมือถือ ในมือถือของเรานะครับก็คือ จะแบ่ง จะแบ่งส่วนต่างๆเอาไว้นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น ในส่วนของในส่วนของสัญญาณในมือถือเนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมด คุณสังเกตดูนะบริเวณเสาอากาศของมือถือเนี่ยบางท่านก็ยังแยกไม่ถูกว่าอันไหนคือเสาอะไรนะครับเวลาที่เราประกบเครื่องเข้าไปนะครับคุณลองสังเกตดูดีนะครับว่า จะมีในส่วนของเสาอากาศเนี่ยนะครับคุณดูนะอันนี้คือหนึ่ง หนึ่งส่วนนะครับอันนี้คือส่วนที่สอง ส่วนนี้ก็คือส่วนที่สาม บางท่านก็ยังดูไม่ออกว่าเอ๊ะอันไหนก็คือเสาสัญญาณมือถือแล้วเวลาที่เราซ่อมเราจะซ่อมยังไงอ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังนะครับก็คือ ในมือถือจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามเสาด้วยกันนะครับก็คือจะมีขนาดใหญ่สุด เราจะรู้ได้ยังไงว่าขนาดใหญ่สุดอยู่ตรงไหนคุณก็ดูจากแถบเสาเป็นหลักนะครับเสาที่เคสกลางเนี่ยคุณจะเห็นว่าแถบนี้นะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่สุดนะครับแน่นอนครับเป็นเสาสัญญาณมือถือแน่นอนนะครับ ต่อไปเสาขนาดกลางคุณดูนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดเล็กนิดเดียวเอง ดูตามแผ่นของเสาซึ่งเป็นแผ่นทองเหลืองนั่นเองนะครับต่อไปเล็กสุดก็คือเป็นสัญญาณบลูทูธนะครับ เวลาที่เราจะลงมือซ่อมในส่วนของสัญญาณนะครับคุณก็ต้องดูจากจุดแตะ จากจุดแตะเสาตรงนี้นะครับ จำไว้ดีๆนะครับก็คือใหญ่กลางเล็กนะใหญ่สุดก็คือสัญญาณมือถือขนาดกลางคือ Wi-Fi ขนาดเล็กสุดก็คือบลูทูธนะครับ ในจุดแตะของเสาอยู่ตรงนี้นะครับในบางรุ่นก็คือจะมีสายอากาศ มีสายอากาศที่ ที่เชื่อมต่อเชื่อมต่อไปยังไปยังชุดบน ชุดบนตรงนี้นะครับก็คือ เป็นในส่วนของอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะได้มาศึกษากัน ในตอนที่หนึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแยกเป็นอาการอาการไปนะครับว่าอาการสัญญาณไม่ขึ้นก็จริงอยู่แต่ทีนี้เราจะต้องรู้ก่อนว่าไม่ขึ้นแบบไหนไม่ขึ้นแบบไม่ขึ้นยังไงสัญญาณน้อยสัญญาณอ่อนหรือว่าใช้ได้ซิมเดียวหรือว่าไม่พบเครือข่ายซึ่งมีต่างๆนานา ที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในการเรียนเนี่ยผมจะบอกทุกขั้นตอนแต่ที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องรู้หลักเกณฑ์การทำงานของมือถือซะก่อนเราถึงจะวิเคราะห์อาการ ในส่วนนี้ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ก่อนที่เราจะลงมือซ่อมอาการอาการสัญญาณไม่ขึ้นนะครับสิ่งที่ควรตรวจสอบอันดับแรกเลยนะครับข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องมาตรวจสอบดูว่าเครื่องอ่านซิมหรือไม่นะครับท่าน ทั้งหลายบางทีไม่ได้ตรวจสอบตรงนี้นะครับคำว่าอ่านซิมหรือไม่เนี่ยคุณจะต้องตรวจสอบที่เมนูการทำงานว่า เมนูข้อมูลการใช้นะครับ ของของซิมการ์ดนั้น มันทำงานอยู่หรือเปล่าถ้ามันไม่ทำงานก็แปลว่าเครื่องไม่อ่านซิมนั่นเองนะครับ สิ่งที่สองที่ควรตรวจสอบนะครับก็คือตรวจสอบเลข อี เอ็ม ไอ ของเครื่องว่ายังอยู่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหลายท่านก็ขาดตรงนี้ไปอยู่ๆคุณจะไปแกะเครื่องซ่อมเลยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น คุณจะต้องมารู้ก่อนว่า เครื่องที่ มีเลข อี เอ็ม ไอ เราจะต้องเช็คยังไงนะครับโดยการกด ดอกจันนะครับสี่เหลี่ยม ศูนย์หกนะครับแล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยม อ่ะอันนี้เป็นในส่วนที่สองที่เราควรจะต้องเช็คนะครับต่อไปข้อที่สามนะครับคุณจะต้องเช็คดูว่าเครื่องติดรายเดือนหรือไม่นะครับอ่าอันนี้ก็ไปตรวจสอบดูนะครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออันนี้กดรหัสอะไรนะครับติดรายเดือนหรือไม่นะครับก็เป็นเหตุที่จะทำให้สัญญาณไม่ขึ้นได้นะครับ ในส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปต่อไปนะครับก็คือ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเช็คทั้งสามส่วนนี้แล้วนะครับก็คืออมีอีกข้อหนึ่งก็ เราจะต้องลองใส่ซิมนะครับ ใส่ซิม ทุกซิมนะครับ ทุกซิมลอง อันนี้ก็คือสำคัญนะทุกซิมลองเครื่อง ก่อนที่เราจะลงมือซ่อมเครื่องนั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณใส่ซิมในย่านในย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ปรากฏว่าใช้งานได้ แต่ปรากฏว่าคุณใส่ซิม หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ปรากฏว่าใช้งานไม่ได้ เก้าร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ก็ต้องไปศึกษาดูนะครับว่ามันคือในย่านความถี่ของอะไรบ้างนั่นเองนะครับ อาการสัญญาณนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม หัวข้อด้วยกันนะครับ ที่จะมานำเสนอให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับชมกันในวันนี้นะครับ มามาดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง อาการสัญญาณที่มักจะเป็นบ่อยนะครับ ก็คือสัญญาณน้อย น้อยหรือว่าสัญญาณอ่อน สัญญาณน้อยหรือว่าสัญญาณอ่อน อันนี้มันหมายความว่ายังไงครับ และสาเหตุที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะครับ สาเหตุที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ก็คือเกิดจากเสาอากาศ เสาอากาศ ผมให้ตรงนี้เลยนะครับ บางท่านก็ไปมองจุดลึกเกินไป ซึ่งคุณไม่ได้มองที่จุดภายนอกก่อน เพราะฉะนั้นเสาอากาศตรงนี้จะมีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นเสาทีวี เสามือถือ หรือเสาอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่า จุดแตะของเสาไม่ครบวงจรการทำงานนะครับ ก็จะมีผลในเรื่องของสัญญาณน้อยหรือสัญญาณอ่อน ในบางในบางที่ก็จะไม่ขึ้นเลยให้เราเห็นนะครับ หรืออาจจะขึ้นมาแค่ขีดเดียวหรือสองขีด อันนี้ก็คือจัดอยู่ในหัวข้อนี้ทั้งหมดนะครับ เสาอากาศนะครับ เสาอากาศของมือถือก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ ก็มีเสาอากาศภายนอกนะครับ แล้วก็เสาอากาศภายใน ผิดปกตินั่นเอง ทีนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ว่าเสาอากาศภายนอกและเสาอากาศภายในตามที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ เสาอากาศภายนอกของมือถืออยู่ที่ไหน มาดูนะครับ ก็คืออยู่ที่เคสกลางต่างๆนะครับ เคสกลางของแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมีเสาอากาศ คุณต้องดูให้ออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ ก็คือจะมีตำแหน่งของเสา เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้เป็นจุดแตะเสาเมื่อสักครู่ที่เรียนไปแล้วว่า มีจุดแตะเสาทั้งหมดสามต้นด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็มีขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับใหญ่กลางเล็ก ใหญ่สุดก็คือสัญญาณมือถือ เราสังเกตได้จากแผ่นเสาอากาศนะครับ อันนี้ขนาดกลางและอันนี้คือขนาดเล็กนะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดแตะของเสานะครับ จุดแตะของเสา ซึ่งจะเป็นขนาดใหญ่นะครับ เราสังเกตจากแผ่นสีดำๆตรงนี้นะครับ <coughs> ต่อไป อันนี้ก็คือในส่วนที่สองก็คือเป็นขนาดกลางนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นขนาดที่สาม เป็นขนาดเล็กสุดนะครับ ก็คือให้เรา ดูว่านะครับ เป็นเสามือถือเสา Wi-Fi และเสาบลูทูธนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือซ่อม คุณจะซ่อมอะไร คุณจะซ่อมสัญญาณ Wi-Fi คุณไปดูที่เสามือถือก็ไม่ได้นะครับ คุณก็ต้องไปดูที่เสา Wi-Fi ว่ามันอยู่ตรงไหน เราจะได้รู้ตำแหน่งของชิป Wi-Fi นะครับ ซึ่งในการเรียนผมจะสอนทั้งหมดนะครับ ในการในการที่เราจะเริ่มต้นการศึกษาซ่อมมือถือนะครับ เป็นมืออาชีพนะครับ ผมแนะนำนะครับว่า คุณอย่าไปเรียนในขั้นที่สูงเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยยังขาดพื้นฐานที่สำคัญไปอยู่ๆคุณก็ไปเรียนขั้นที่ สิบ สิบห้า ยี่สิบ แต่ปรากฏว่า หนึ่ง สอง สาม คุณยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะอาจจะทำให้ไม่เข้าใจในเรื่องของการซ่อมนะครับ เพราะว่าในการซ่อมจริงๆก็ไม่ได้ยากนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า เราเรามีพื้นฐานที่ที่ดีพอหรือไม่นั่นเองนะครับ เสาอากาศนะครับ เราต้องดูจากตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอารุ่นที่มีที่มีสายอากาศมาให้เห็นก่อน โดยโดยทั่วไปนะครับ ที่เราจะต้องตรวจสอบคือเสาภายนอก เราจะต้องดูเสาตรงนี้นะครับ มีความผิดปกติหรือไม่ถ้าเกิดว่ามันสมบูรณ์แบบนะครับ เมื่อเราประกบเข้าไปเนี่ย คุณจะเห็นว่าคุณจะเห็นว่าจุดจุดแตะบริเวณนี้นะครับจุดแตะที่ ที่ตำแหน่งของเสาอากาศตรงนี้นะครับ จะไปแตะกับขั้วนี้ แล้วขั้วนี้นะครับทำไมถึงมีสามทำไมถึงมีสามส่วนด้วยกันอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าหลายท่านไม่เข้าใจถึงตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูสองตัวอย่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณดูดีๆนะ ใน ในส่วนของตรงนี้นะครับอ่าในบางรุ่นเนี่ยก็จะเป็น subboard ซึ่งมีสายแพรมีสายแพรที่ต่อมายังชุดล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของเสาอากาศเนี่ยแน่นอนครับมีจุดแตะทั้งหมดสามต้นด้วยกัน แล้วก็มีต้นไหนมีต้นไหนที่มีความสำคัญนะครับ คุณดูนะ สำคัญคือยังไงครับ เสาอากาศเส้นนี้เสาอากาศเส้นนี้นะครับก็จะมีลายทั้งหมดสองลายซึ่งมีลายนอกและลายใน เหมือนเปรียบเสมือนเสาอากาศทีวีนะครับจะมีด้านในคุณเห็นตัวนี้ไหมตัวนี้จะมีจุดเล็กๆอยู่ตรงกลางนี่ครับ จุดเล็กๆตรงกลางเนี่ยก็ถือว่าเป็นลายเสาอากาศที่สำคัญที่สุดนะครับบางท่านก็ไม่ทราบเสาอากาศขาดคุณก็ไปหา ไปหา ขนาดของเสาสายอากาศที่มีขนาดเท่ากันมาใส่แทนก็ได้ครับบางทีก็หาไม่ได้ปรากฏหาไม่ได้คุณก็ซ่อมเครื่องไม่ได้อันนี้ก็ เห็นไหมครับว่าบางทีเราไม่รู้หลักเกณฑ์ตรงนี้นะครับ จุดแตะตรงกลางนะครับจะมาจะเป็นลายวงจรที่วิ่งมาสู่เสา ต้นใดต้นหนึ่งทั้งสามต้นนี้นะครับวิธีการเช็คก็คือให้เรานำมิเตอร์นะครับไปแตะที่จุดเล็กๆตรงกลางนี้นะครับแล้วคุณก็ไปวัดดูที่ที่เสาทีละต้นเนี่ย เพื่อตรวจสอบดูว่าเสาต้นไหนนะครับที่มาต่อกับจุดเล็กๆตรงกลางนะครับ เราก็ต้องแตะให้ตรงจุดนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้นะครับปรากฏว่าผมวัดดูแล้วนะครับมีเสา ต้นต้นกลางนะครับต้นกลาง ที่มาแตะกับจุดเล็กๆตรงกลาง อันนี้คือยังไงครับเดี๋ยวคุณดูนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการวัดลายวัดลายจากจุดนี้นะครับไปหาจุดเล็กๆตรงกลาง ซึ่งเป็นเสาต้นที่มีความสำคัญที่สุดนะครับ ในเรื่องของเสาอากาศเนี่ยบางท่านก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเราจะต้องต่อยังไงอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะเสาอากาศผมอยู่ด้านบนแล้วกันนะ ก็คือจะมีจุดแตะเสาอยู่ทั้งหมดสามต้นด้วยกัน สามต้นนี้ก็คือสามต้นอันนี้นะครับ จุดที่มีความสำคัญก็คือจุดนี้จุดนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นลายปริ้นนะครับที่วิ่งเข้ามาเดี๋ยวผมจะวาด ตรงนี้นะครับไอ้วงกลมตรงนี้นะวงกลมตรงนี้ไม่ใช่เสาอากาศภายในนะครับเสาอากาศภายนอกก็คือเสานะครับมันจะมีเสาภายนอกกับภายในตรงนี้ผมยังพูดถึงเสาภายนอกอยู่ ซึ่งลายเส้นนี้นะครับจะมาจะแตะที่จุดเล็กๆตรงกลางตอนที่เราจะต้องกดล็อกสายอากาศเข้าไปนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมีตัว L นะครับมีตัว L มีตัว C ลงกาวหรืออะไรต่างๆซึ่งเป็นลายของเสานั่นเองนะครับอาจจะมี L หนึ่งตัวสองตัวสามตัว ถ้าเกิดว่าในในส่วนของ subboard subboard ตรงนี้ บางท่านเนี่ย ในบางรุ่นจะมีก้นชาร์จอยู่ก้นชาร์จปรากฏว่าก้นชาร์จมันเกิดการชำรุดหรือเสียหายไปบางท่านก็ไม่ได้เลือกเปลี่ยนคุณเลือกที่จะไปซื้อ subboard มาทั้งแผ่นเลยนะครับเพื่อที่จะว่าเปลี่ยนได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งยกก้นชาร์จให้เสียเวลาแต่เมื่อประกอบเข้าไปแล้วปรากฏว่าสัญญาณมือถือก็ไม่ขึ้นเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าอะไรแต่พอใช้ก้น subboard ของตัวเดิมนะครับปรากฏว่าสัญญาณมาแต่ชาร์จไม่เข้าตัวใหม่ชาร์จเข้าแต่สัญญาณไม่ขึ้นอันนี้มันเป็นเพราะว่าคุณไม่รู้จักหลักเกณฑ์พื้นฐานที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ คุณไปเรียนรุ่นหนึ่งคุณก็ได้แค่รุ่นหนึ่งนะครับแต่โดยหลักเกณฑ์ของผมนะครับคุณสามารถที่จะนำแนวทางนี้นะครับไปซ่อมกับมือถือได้ทุกรุ่นและทุกตัวนั่นเองนะครับ มาดูเมื่อเราเมื่อเรากดล็อกสายอากาศเข้าไปแล้วนะครับสมมติว่าอันนี้ก็คือสายสายสัญญาณนะครับสายสัญญาณวิ่งเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวจุดตรงนี้นะครับจะมีอยู่ที่จุดบนจุดบนบอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นตัวกดล็อกสายอากาศเช่นกัน เป็นตัวที่กดล็อกสายอากาศเส้นนี้ ตรงนี้ก็คือสายนะครับสายอากาศ อันนี้พูดถึงในส่วนของในส่วนของตัวที่ มีสายอากาศอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาอีกหนึ่งตัวอย่างที่ไม่มีสายอากาศนะครับเราจะได้มองเห็นอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นต้องอธิบายในส่วนนี้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าลายนี้นะครับถ้าลายนี้ไม่ว่าจะเป็นสายอากาศขาดก็ตามหรือตัว L ขาดหรือตัว L หลุดถ้าเกิดว่าคุณซื้อคุณซื้อบอร์ดใหม่ที่เป็นก้นชาร์จมาในในตัวของ subboard ด้านล่างนะครับ เขาจะไม่มี L จำนวนนี้มาให้คุณ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง ในบางในบางคนก็ไม่ทราบครับบางคนทราบปรากฏว่าคุณก็ยกอะไหล่จากของเก่ามาใส่ทีละชิ้น ตามลายของเสาอากาศก็ได้ครับหรือถ้าเกิดว่าเรารู้ลายที่ชัดเจนคุณก็สามารถที่จะใช้ลวดต่อลายต่อจากจุดแตะปลายเสา มาหาจุดสุดท้ายของตัวที่ก่อนที่จะกดล็อกสายอากาศเส้นนี้ ก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับ ต่อไป หลังจากนั้นนะครับด้านบนด้านบนตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวกดล็อกสายอากาศนะครับ ตัวกดล็อกสายตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับ ในลายนี้นะครับจะผ่านอุปกรณ์ชิ้นนี้อุปกรณ์ชิ้นนี้ตัวนี้แหละครับซึ่งจะมีความสำคัญมากคุณจะเห็นว่าตัวนี้คืออะไรครับคุณจะเห็นว่าในบอร์ดตัวนี้นะครับก็มีอยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันหนึ่งตัวสองตัวนะครับ มาดูนะครับเพราะฉะนั้นเสาอากาศเนี่ยมันอยู่บริเวณด้านล่างบริเวณด้านล่างที่ขึ้นมาบริเวณนี้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ในส่วนนี้ก็คือเป็น เอ เอ็น ที นะครับอันนี้คือ เอ เอ็น ที นะครับอันนี้คือ เอ เอ็น ที อ่าทำไมมีสองตัวก็คืออ่ามีในส่วนของสัญญาณมือถือและสัญญาณ Wi-Fi ซึ่งก็จะใช้ เอ เอ็น ที เหมือนกันนะครับ เอ เอ็น ที ตัวนี้จะมีความสำคัญมากนะครับอ่าอันนี้ดูรุ่นรุ่นเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะนำตัวอื่นมาให้ดูแล้วมาเปรียบเทียบกันเดี๋ยวคุณจะเข้าใจนะครับ ในลายที่เราไปกดล็อกสายอากาศที่ตัวด้านบนเบาะนะครับ ก็คือจะมี เอ เอ็น ที หนึ่งตัวก่อนที่จะเข้าสู่วงจรภายในนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า เอ เอ็น ที เอ เอ็น ที ตัวนี้ย่อมาจาก Antenna Switch นะครับ ลักษณะของ เอ เอ็น ที นะครับจะทำหน้าที่เป็นตัว รับและส่งในเวลาเดียวกันซึ่งจะเป็นช่องสัญญาณที่สามารถส่งและรับได้ในลายจุดเล็กๆตรงกลางเนี่ยนะครับก็คือจะวิ่งผ่าน เอ เอ็น ที จากด้านนี้นะครับมาทะลุอีกด้านหนึ่ง บริเวณตรงนี้เป็นจุดยึดขากาวซึ่ง ในลาย เอ เอ็น ที ตัวนี้นะครับจะจะมี จะเป็นขั้วทองเหลืองที่ ไม่ไม่บัดกรีถึงกันจะมีลักษณะที่มาเกี่ยวกันในลักษณะอย่างนี้นะครับ ถามว่ามีโอกาสเสียได้ไหมมีโอกาสเสียได้ในกรณีที่ตก มาแรง ตัวที่เกี่ยวกันอาจจะหลุดออกซึ่งทำให้ลายวงจรระหว่างด้านนี้กับด้านนี้ขาดตอนลงไปนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่วงจรภายในเนี่ยก็จะมีตัว L นะครับมีตัว L ตัว L ก็จะมีตลอดทางนะครับตลอดทางของเส้นสัญญาณตัว L คืออะไรครับตัว L ก็จะทำหน้าที่เหนี่ยวนำกระแสสัญญาณเข้าสู่ระบบการทำงานนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการวัดลายเสาที่ถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเป็นในส่วนของสายอากาศเส้นนี้นะครับสายอากาศเส้นนี้ เมื่อเราจะวัดลายเราจะต้องกด กดล่างกดบนนะครับแล้วก็คุณก็ใช้มิเตอร์นะครับแตะที่ปลายเสาด้านนอกเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับอีกด้านหนึ่ง คุณนำมาวัดที่ตัว L จุดสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ระบบการทำงานภายในเครื่องถ้าเกิดว่าคุณวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับปรากฏว่ามิเตอร์ของเราไม่ขึ้นเป็นศูนย์ศูนย์ ก็แปลว่าลายวงจรของเสาอากาศของคุณขาดแน่นอนนะครับ ทีนี้คุณจะทำยังไง คุณจะเปลี่ยนสายอากาศเส้นนี้ หรือว่าคุณจะไปตรวจสอบ L อ่ะก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคล ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจถึงหลักเกณฑ์การทำงานนะครับ เราสามารถที่จะทำการต่อลาย ต่อลายจากตรงไหนครับ ต่อลายจากปลายเสาด้านล่างได้เลยนะครับสมมุติว่าตรงนี้คือลวดต่อลายผมต่อนะครับ เป็นเส้นปะ ออกมานะครับ มาถึงมาถึงจุดสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบการทำงานภายในเครื่อง อ่ะเราต่อข้ามช็อตมาเลย เสาอากาศเส้นนี้คุณจะขาดหรือชำรุดก็ช่างก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถที่จะต่อลายตรงมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมแจ้งให้ทราบว่าลายลายของเสาอากาศมีความสำคัญอยู่แค่เส้นเดียว คือเส้นที่อยู่ตรงกลางตรงกลางของสายสายอากาศเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นที่วิ่งผ่าน เอ เอ็น ที มานะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นการต่อลายเสาไม่ว่าเสาสายอากาศของคุณจะขาด คุณต่อเส้นเดียวก็จบงานได้ทันทีในกรณีที่สัญญาณน้อย สัญญาณอ่อน หรือสัญญาณไม่ขึ้นเลยนะครับ หรือว่า ขึ้นฉุกเฉินกำลังค้นหาอะไรต่างๆ เดี๋ยวใช้ได้ เดี๋ยวใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องตรวจสอบเสาอากาศให้แน่นอนแล้วก็ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัวที่มีสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณที่กดล็อกบนล็อกล่างนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะนำตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาให้ดูในส่วนของตัวนี้ เราจะเห็นว่า <coughs> มี เอ เอ็น ที กับจุดแตะเนี่ยอยู่ในบอร์ดนะครับ อยู่ในบอร์ดเลยนะครับ คุณสังเกตดูดีๆนะครับ จุดนี้ก็คือเป็นจุดเป็นจุดที่แตะเสาอากาศ คุณลองสังเกตดูนะว่าในส่วนของเสาสองเสานี้นะครับ ก็จะมีลายปริ้นลายปริ้นเล็กๆ ที่วิ่งผ่าน เอ เอ็น ที ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ครับ เอ เอ็น ที ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเสาที่สำคัญก็คือต้นนี้ต้นนี้นะครับ วิ่งเข้ามานะครับ คุณจะเห็นว่าผ่าน L ถ้าเราดูลายปริ้นออกเนี่ยลายปริ้นคืออะไรครับ ลายปริ้นก็คือในส่วนที่เรามองเห็นมองเห็นที่เป็นจุดภายนอกนะครับบริเวณนี้มี C ลงกาวนะครับนี่ครับก็คือ เดี๋ยวผมหาแนวก่อนนะครับ เราจะได้ชี้เอาเอา สายมิเตอร์แล้วกันนะดูนะครับ ก็คือมีลายของเสาอากาศที่วิ่งเข้ามาผ่าน L นะครับผ่านวิ่งเข้ามาตรงนี้ก็เป็น L เช่นกันนะครับ คุณจะเห็นว่าผ่าน เอ เอ็น ที เนี่ยมาแค่เส้นเดียว หลังจากนั้นมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งผ่านตัว C ลงกาวนะครับผ่านตัว L สีฟ้าเห็นไหมครับหลังจากนั้นก็มีผ่าน L อีกสองตำแหน่ง ตอนนี้ก็คือเข้าสู่ระบบการทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับคุณสังเกตดูนะ เพราะฉะนั้นก็เปรียบเสมือนลายเสาอากาศที่ผมเขียนให้คุณดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไม่ว่าจะมีสายหรือไม่มีสาย ถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้ วิธีการวัดลายวงจร คุณก็ต้องใช้มิเตอร์ด้านหนึ่งแตะที่ด้านนี้นะครับ ที่ปลายเสา อีกด้านหนึ่งนะครับ มาแตะที่จุดสุดท้ายนะครับที่เป็น L จุดสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ตัวชิปนะครับ ตรวจสอบดูว่าจากปลายเสามาถึง L ชนิดนี้ มันเกิดขึ้นมันมันเป็นลายถึงกันหรือไม่นะครับหรือว่าตัว L เกิดการขาดระหว่างทางหรือตัว เอ เอ็น ที เสียอันนี้ก็สามารถที่จะเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ถึงนะครับคุณก็สามารถที่จะต่อลายวงจรจากตำแหน่งปลายเสามาหาจุดล่างของ เอ เอ็น ที ตรงนี้ได้เลย เสาอากาศถ้าขาดไปสัญญาณก็ไม่เข้ามือถือเสาอากาศทีวีถ้าขาดไปเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับหรือตรงกลางขาดไปก็เป็นเหตุทำให้สัญญาณทีวีไม่เข้านะครับมันก็เหมือนกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในการซ่อมอาการสัญญาณตรงนี้ก็คือให้เราดูที่เสาอากาศนะครับภายนอกและภายในเสาอากาศภายนอกก็คือ ตัวที่ติดเคสกลางที่ผมแจ้งให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คืออันนี้เขาเรียกว่าเสาภายนอกของมือถือนะครับ เสาภายในเสาภายในก็คือ เอ เอ็น ที เอ เอ็น ที จุดนี้นะครับจุดนี้นะครับที่ ที่ที่เป็น เอ เอ็น ที มีอยู่ทุกตัวและทุกรุ่นนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่า เอ เอ็น ที นะเห็นไหมนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่จากกดล็อกสายแล้วก็มีลายปริ้นนะครับลายปริ้นวงจรที่วิ่งผ่านตรงนี้นะครับ ผ่านมาทะลุอีกฝั่งหนึ่ง เราเราก็ดูเบาะที่ที่ไม่มีสายอากาศเราจะมองเห็นภาพอย่างชัดเจนว่า ในลายของ เอ เอ็น ที นะครับก็คืออันนี้เป็นจุดแตะปลายเสาคุณจะเห็นว่ามี L นะครับเป็นสีเขียวๆเนี่ยวิ่งผ่านมาปุ๊บวิ่งไปวิ่งไปนะครับผ่าน เอ เอ็น ที เห็นไหมครับ หลังจากนั้นลายวงจรหายไปตรงนี้นะครับก็จะไปทะลุอีกฝั่งหนึ่ง คุณจะเห็นว่าจุดที่มันทะลุออกมาก็ ก่อนที่จะเข้าก็จะผ่านตัว L นะครับ L ก็มีสองสีตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในการเรียนนะครับก็คือผมจะสอนทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับ อุปกรณ์ภายในมือถือว่าแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรคือตัวอะไรเราจะได้แยกแยะได้ถูกต้องนะครับ บางท่านบางท่านก็จะเลือกที่จะสอบถามอาการเสียก็ได้ครับแต่ว่าบางทีผมอธิบายไปแล้วก็ต้องอธิบายยาวเพราะว่าบางท่านก็ยังไม่รู้อุปกรณ์ภายในเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านั่นคือคุณขาดพื้นฐาน พื้นฐานที่สำคัญจากบันไดขั้นที่หนึ่ง สอง สามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยหลักเกณฑ์ของผมเนี่ยบางท่านก็ไม่เข้าใจหรอกครับเอ๊ะโทรศัพท์คุณเอาแบบนี้มาสอนมันจะได้เรื่องเหรอปรากฏว่า แสดงว่าคุณไม่มีทักษะในการทำหรือว่าคุณไม่มีจิตวิญญาณของช่างที่แท้จริงเพราะฉะนั้น คุณฟังนะครับผมสอนมานานนะครับพอสมควรนะครับเกินยี่สิบปีเพราะฉะนั้นวงจรมือถือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่หรือรุ่นปัจจุบันแค่ไหนก็ยังคงคงใช้เครือข่ายที่เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นมีเครือข่ายเกิดขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นเจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์อันนี้มันคืออะไรเราต้องศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของเครือข่ายแต่โดยหลักเกณฑ์แล้วใส่ซิมการ์ดได้ใส่ memory card ได้มีหน่วยความจำมีหน้าจออ่ะปรากฏว่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นแนวทางการซ่อมมันก็เหมือนกันอ่าทีนี้เราจะต้องเข้าใจในตรงนี้ก่อนอ่าบางรุ่นออกแบบมาเป็นสายแพรอ่าซ้ำซ้อนกันต่อหลายต่อ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูให้ออกนะครับ บางรุ่นก็เป็นโทรศัพท์แบบเดิมๆรุ่นรุ่นเก่าๆ อันนี้ก็คือดูง่ายหน่อยพอมารุ่นใหม่ๆปุ๊บถ้าคุณไม่เข้าใจถึงหลักเกณฑ์ตรงนี้ คุณก็จบแค่นั้นครับ ไม่ต้องซ่อมกันต่อไปแล้วล่ะทีนี้ในส่วนของผมผมจะต้องสอนพื้นฐานโดย ในหลักเกณฑ์การทำงานที่ถูกต้อง คุณสามารถจะนำแนวทางนี้นะครับไปซ่อมในมือถือรุ่นต่อๆไปได้นะครับ เป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับ ซึ่งเราเรียนแค่ สิบห้า วันจบหลักสูตรวันละชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับ คุณจะรู้ทั้งหมดในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ แล้วก็ในสิ่งที่คุณไม่รู้คุณก็จะได้รู้นะครับในคอร์สที่ผมสอนใครสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ รอบหน้าวันที่ สิบหก นะครับ เวลา สามทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่ง วันนี้นะครับก็คือขอเป็นหนึ่งหัวข้อพอ เพราะว่าแค่เสาอากาศตรงเนี้ยการอธิบายก็คือค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าบางท่านไม่เข้าใจถึงหลักเกณฑ์การต่อลายที่เสาอากาศ คุณไปเลือกต่อทั้งสองลายสามลายปรากฏว่ามันไม่ใช่ครับลายที่สำคัญที่สุดก็คือลายเดียวเท่านั้นนะครับให้จำเอาไว้ให้แม่นๆนะครับในการต่อลายเสาอากาศ ถ้าเจอปัญหาเรื่องสัญญาณน้อยหรือสัญญาณอ่อน คุณต่อเส้นเดียวจบงานได้ทันทีอ่าโอเคนะครับอันนี้ขอฝากไว้นะครับ ในในในหัวข้อต่อไปก็จะเป็นคลิปในตอนที่สองของอาการ สัญญาณไม่ขึ้นในมือถือนะครับอันนี้ก็ขอให้ติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับขอฝากไว้นะ วันพรุ่งนี้นะครับก็คือจะเปิดคอร์สรอบดึกเวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับใครสนใจทักมานะครับยังว่างอีกสองท่านนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมในวันนี้นะครับสวัสดีครับ